เฮ้ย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 โอ้ยเห็นกูได้ไงวะ เอาละครับทุกคนครับณตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม Hide.io นะครับหลายๆคนนะครับอาจจะรู้จักเกมนี้แล้วนะครับจากพี่เอ่อเจฟสกิททีวีหรือใครก็ตามแต่นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างดังเลยนะครับเอาละวันนี้นะครับผมจะมาเล่นนะครับมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงครับเขาจะหาผมเจอไหมผมจะซ่อนเนียนไหมแล้วผมจะได้เป็นคนหาหรือเป็นคนซ่อนไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มากันแล้วนะครับตอนนี้อ่าผมได้เป็นคนเอ่อคนคนซ่อนนะครับโอเคกูเป็นเงินเนี่ยแล้วกูกูกูควรจะซ่อนตรงไหนให้มันเนียนวะเออเออคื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 อเงิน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 มันอยู่ตรงไหนวะอ๋ออันนี้นี่ในนี่ไงเข้าไปดิเออนี่ไง นี่ไงเงินมันก็ต้องซ่อนตรงนี้ไงเฮ้ย เฮ้ยปึ๊บปึ๊บโดดดิเฮ้ยโดด เออ นี่ไงตรงนี้เลย ขึ้นไปอีกนิดนึง
The next day.
นี่ไงเนียนไหม ไม่ได้ปะ ประมาณไหน ประมาณเนี้ยกำลังดีเลย เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งเห็นกู นี่ไงเออเนียนไหมเนียนอยู่อ่าเดี๋ยวหากูไม่เจอหรอกศูนย์หนึ่งมาเราไปดูคนอื่นดีกว่านะครับว่ามันซ่อนไง ไอ้ <laughs> เหี้ยนี่อะไรเนี่ย เป็นคอมพิวเตอร์ <laughs> โคตรไม่เนียนเลยชิบหายซ่อนเหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย เหี้ยดูดิไอ้พวกหาเนี่ยมันจะหาเจอนะไอ้สวนสนุกกับไอ้บาสไงใครแคร์มึงจะหาเจอไหมไม่เห็นกันจริงๆหรอวะ ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย มันเนียนตรงไหนเนี่ย ไอ้เหี้ย <laughs> แล้วเหี้ยเนี่ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเป็นประตูอีกชิบหายเอ้ย ไอ้สัสมันเป็นประตูแล้วมันเนียนด้วยนะชิบหายแล้วไอ้นั่นไอ้ไอ้เรียบร้อยเมื่อกี้มึงส่งอีโมจิกูเห็นอยู่ ไหนๆตอนนี้ยังไม่มีใครมาหาผมเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ในห้องเก็บเงินนะอ่ายังไม่มีใครมาเลยเออเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว บาสไงใครแคร์ บาสไงใครแคร์เจอกูไหมไม่สนด้วยเออวิ่งออกไปแล้วใช่ไหมมีใครไหมไหน อ้าวนี่นี่เอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เป็นคอมเนียนอยู่นะน้อยอันนี้เนียนอยู่เนียนเนียนอยู่เนียนเนียนไอ้ไอ้เมื่อกี้อยู่ ไอ้เชี่ยเมื่อกี้แม่งโคตรไม่เนียนอ่ะ คือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เรียบร้อยแล้วโอ้เหี้ยแม่งทำหลอกได้โคตรเหี้ยเลยตรงนี้เนี่ยแต่ใครๆก็คิดป่ะว่ามันแบบเป็นนะเออใครๆก็คิดเนี่ย เอ้า เอ้า เอาเอากูโดนเจอแล้วเหรอ โอ้คือทุกคนแม่งมีคนเจอผมแล้วเมื่อกี้เนี่ยโอ้โคตรเหี้ยเลยแม่งเจอกูได้ไงกูอุตส่าห์ซ่อนอย่างเนียนเลยสัตว์เอ้ยอ่าโอเคมาเริ่มตาต่อไปกันนะครับอ่าอยู่โรงพยาบาลตอนนี้อ่ามาดูกันว่าผมจะได้เป็นคนหาหรือเป็นคนซ่อนครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไงเป็นคนซ่อนโอ้โหเหี้ยของมันอย่างใหญ่ชิบหายเอ้ยเออเออเออกูรู้ละกูรู้ละตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ไง นี่ไงตรงไหมตรงไหมตรงไต่มันตรงปึ๊บ เนียนไหมโอ้โห โอ้โหคือเนียนมาก ถ้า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 ปรับนิดหน่อยคือเนียนอะ เอ่อปรับไงวะ เอาไงดีนี่หรอเนียนไหม เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยได้นะได้นะ <laughs> ได้นะแล้วแล้วเชี่ยเนี่ยอะไรเป็นตู้ไอ้เป็นล็อกเก็ตไอ้สัตว์แล้วก็ไอ้เหี้ยอะไรเป็นเตียงโอ้โหมึงจะซ่อนไหนวะเนี่ยเฮ้ย สัตว์เอ้ย ถ้าไม่จำดีๆนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยเฮ้ยมาแล้ว โดนเจอคนแรกไหมนี่ เฮ้ยเฮ้ย อาเจ๊อาจื้ออาจื้อเอ้ยตีมั่วว่ะ โอ้โหเรียบร้อยโอ้ยควายเอ้ยกูโดนเจอจนได้ โอเคครับทุกคนครับคือหลังจากที่ผมโดนเจอตัวปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งเด้งเข้าโฆษณาปั๊บอ่ะแล้วไอ้เหี้ยกูเด้งเลยแล้วกูก็แบบโทรศัพท์กูแม่งเออแดกไอ้เหี้ยคือพอพอแบบมันมันตัดไปอีกแบบฉากหนึ่งอ่ะแล้วคือมันจะเด้งออกจากเกมแล้วมันรีเกมใหม่เลยโคตรเกลียดเลยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะตั้งแต่อัปเดต Android มาเนี่ยโอ้ ปวดสมองกับมันจริงๆอ่ะตอนนี้ไม่เป็นไรครับเรามาอยู่ที่ด่านใหม่กันเออเรามาอยู่ที่ด่านปราสาทนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูคนที่เขาซ่อนที่นี่กันแล้วที่เช่นนี่เลยเนี่ยไอสัตว์กองหนังสืออุ้ยเหี้ยอย่างเนียนสัตว์เป็นคนหานี่กูปวดหัวเลยไปเจอแบบนี้เนี่ยที่รักที่รักที่รักเป็นที่รักเป็นเก้าอี้ แล้วก็หมาอาอาเพี้ยอะไรวะเลิฟมีเดสดีเอลดีเรียกช่างมันเถอะ อ่าเหี้ย เอช ทู โอ ไอ้เหี้ยสูตรสูตรเวทเอ้ยเอ้ยไม่ใช่สูตรเวทดิสูตรคันนี้เอ้ยสูตรเหี้ยนะ ปวดสมองช่างมันเถอะไอ้เหี้ยเป็นอะไรเนี่ยเป็นเอ่อเหมือนจานอาหารนะครับเหี้ยแต่แม่งซ่อนได้โคตรเนียนเลยสัตว์ใครจะเห็นมึงวะเนี่ยเฮ้ย อู้ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงมึงโกงเลยสัตว์ อ้าว นี่กูไม่เจ๋งนี่แม่งโกงจิ๊บหายเลยเย็ดเข้ไอ้ชิบหาย แม่งโคตรโกงเลยเมื่อกี้เนี่ยไอ้สัตว์ใครจะเห็นมึง อ่า มาละเปลี่ยนบะเออเปลี่ยนด่านมาเป็นด่านหมู่บ้านนะครับโอเคเรามาดูกันว่าผมจะได้เป็นคนซ่อนหรือคนหานะครับแล้วนี่อะไรเนี่ย เออได้เป็นคนซ่อนว่ะสวยงามข้าวสาลีข้าวสาลีต้องซ่อนไหนดีวะ เออตรงนี้ดีไหมแบบปล่อยเนียนๆโล่งๆเลยอะ ดีไหม ต้องดีดิ เจอแบบนี้เหรอ นี่ไงข้าวสาลีลอยได้ไงควาย มึงอย่ามาซ่อนใกล้กูดิเฮ้ย นี่ไงได้ไหมเฮ้ยได้อยู่ได้ไหม ได้แหละแบบนี้เนี่ย ไปกลางๆนี่ตรงนี้เนี่ยเออกำลังดีเนี่ยสวย โอ้ไม่ไม่เนียนว่ะต้องต้องขยับไปทางนี้นิดนึง
The next day.
นี่ไงเอ้ยกูเอ้ยเนียนเนียนเนียนกูว่าเนียน ผมผมผมว่าผมเนียนมากเลยครับตอนนี้ผมว่ายังไงก็ไม่มีใครหาเจอ มาเริ่มละไปดูคนอื่นดีกว่าไหน เหนือเออเหนือนะอ่าเหนือนะเป็นเออเป็นที่อะไรเนี่ยก็เรียกอะไรเออรั้วปะรั้วรั้วรั้วกั้นนะ แล้วก็ซ่อนอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ย เออคุยเคียความเนียนแม่งอยู่ไหน ไม่รู้เป็นทั่งเหรอมันตีกูป่ะเฮ้ยไม่ตีว่ะสวยงามเอ้า เออ เอ๊ะกูอยากดูคนอื่นเล่นไอ้สัตว์เอ้ยแม่งคือแบบพอกูโดนตีแล้วไงแล้วแม่งก็แบบเด้งเลยอ่ะเด้งเลยคือเด้งเลยแล้วกูก็ต้องไปเปลี่ยนแมปเปลี่ยนด่านใหม่ไอ้ชิบหายแล้วกูก็อยากดูคนอื่นเล่นนะเว้ยว่ามันว่ามันจะเล่นยังไงโอ้ไม่ไหวเลยโทรศัพท์กูกระจอกว่ะ เนี่ยเจไอ้เคอ่านไม่ออก หูเป็นต้นมะพร้าว <laughs> ไม่มีความเนียนปะก็ก็เนียนอยู่นะก็ได้อยู่นะ เออแล้วก็มีใครอีกวะเก้าอี้เหรอเก้าอี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เก้าอี้ เก้าอี้ลอยน้ำพ่อไม่สงสัยได้ไงวะไอ้เหี้ยนี่ <laughs> โง่โคตรโง่เหี้ย เก้าอี้ลอยได้เหี้ยเอ้าเอาแม่งหายไปแล้ว ไอ้เหี้ยเก้าอี้แม่งลอยได้ไหม <laughs> สงสัย ไอ้เหี้ยเอ้ยหรือแม่งบั๊กวะเมื่อกี้คือมันบั๊กเปล่าวะไอ้นี่อะไรล่มลอยได้เหรอบั๊กก็เปล่าวะน่าจะบั๊กแหละนะ น่าจะบั๊กไอ้นี่น่าจะบั๊กนะครับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หาแล้วเอ้ยได้เป็นคนซ่อนเอ้ยสัตว์ อ่าตุ๊กตาหมูควรจะซ่อนตรงไหนดีตรงนี้ไงมึงก็ออกดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนั่นไงเจอความเนียนละ ไม่ไง โดดดิเฮ้ย โดด เออ แล้วก็หันออกมาแบบนี้ นั่นก็จื้อไปเลยนี่ไงโคตรเนียนไหมล่ะมึง ไม่ไม่อยู่แบบนี้มันเด่นเกินไปเว้ย เออมันต้องมันต้องเข้าไปตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปตรงนี้เข้าไปตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่ได้โอ้ยไม่เข้าเข้าไม่ได้ชิบหายเอาชิบหายละชิบหายละ เอาชิบหายละเอาเอาเอาโดดไม่ได้อีกโอ้ เอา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  เอาเอา เฮ้ยโดดโดด นี่ไงทันสวย ดีนะแม่งยังไม่มีใครเข้ามาเรียบร้อยไม่มีที่แอบมันก็เรียบร้อยไป เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไม่เห็นกูได้ไงวะ อ่าโชคดีที่แม่งไม่ได้อีกใช่ไหมไอ้เหี้ยแม่งเห็นกูได้ไงเมื่อกี้กูกูเนียนแล้วแม่งโปรป่ะวะเฮ้ย ใช่แม่งเกินบางทีอ่ะอ่าเราไปดูคนอื่นดีกว่านะอันนี้ Happy Cat Happy Cat เป็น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 เออเป็นเป็นเออเหี้ยอะไรกูรู้ช่างมันเถอะเออโอ้เหี้ยแม่งซ่อนตรงนี้เลยเหรอเฮ้ยเอาวะ แล้วก็ใครอีกวะในนี้มีห้องนี้มีใครอีกไหม Happy Cat เหลือแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ Happy Cat เหลือสองคนเหรอไม่ใช่ดิ ฟิลสั่งนี่ไงเอ้าเหี้ยเอ้า what นี่ก็ได้เหรอ เอ้าเอ้าแม่งบั๊กเหรอ หรือยังไงเอาเหี้ยตายแล้วนี่ ปุ๊บ แล้วก็ใครวะไหนวะเฮ้ยอ๋อตายแล้วตายแล้ว อ๋อเหลือตอนนี้เหลืออยู่ที่สองคนนะ Happy Cat กับเออ เคียอะไรก็ไม่รู้อ่านอ่านอ่านไม่ออกสัตว์ชื่อแม่งยาวชิบหายเลย อืมเหลือตอนนี้เหลือประมาณสองคนนะครับทุกคนครับ สองคนสองคนสองคนเอ้าเอ้าทำไมกูเห็นคนเดียววะนี่ไงนี่ไงนี่ไงแบบเหมือนกำลังแบบดีใจอะไรอย่างงี้เรียบร้อยไปดิเอ้ยยังเหรอ อืม เอาละตอนนี้นะครับก็เลยมาสี่สิบห้าวินาทีแล้วนะครับ ก็เมื่อถึงสี่สิบห้าวินาทีนะครับอ่าพวกคนหานะครับ ก็จะสามารถตีได้โดยที่เลือดไม่ลดนะครับ คือแบบเปิด God Mode อะคือตีได้เรื่อยๆรัวๆเลยแหละครับอืมอ่าเรียบร้อยไอ้เหี้ยตายไปไอ้เหี้ยนี่ยังเนียนอยู่ลอยนวลอยู่เหี้ยไม่มีใครมาเลยวะไม่มาอยู่มาอยู่ เหี้ยตีกำแพงไปหนึ่งทีป๊บอ้าวเรียบร้อยเอาหลบเอาหลบหลบเอาหลบอย่างเนียนเอาเอาแล้วมึงเอาแล้วโอ้โหจุกจุกจุกสู้เขาเพื่อนสู้เขาเพื่อนโอ้โหเหี้ยจุกอย่างเก่งใช่ไหมโอ้โหจุกอย่างโหดเลยโอ้โอ้โหหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์เอาเรียบร้อยอ้าวทีมซ่อนแอบชนะทุกคนโอ้โหพอไอ้เหี้ยนี่มึงจุกชัดๆเลยเอาละเอาละครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้ผมให้ผมด้วยนะครับอืมก็ก็นะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่นอีกนะครับกับไอ้สายลมนะหวังว่ามันจะมาเล่นกับผมนะครับเอาละขอสักสิบไลค์ก็พอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าได้ก็ดีนะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงผมก็จะทำต่อไปครับเออขอลาไปก่อนนะครับเออบาย
ああ、ああ、ああ、セックスやりたいな。